ปลาเยอะเลยเนาะเทอีกเออโอ้ยเยอะแยะเลยปลา
พอยังเฮ้ย
เทสิเทก่อน
เฮ้มันไม่ถึงครึ่งขวดเลย
<laughs> เทที่หมดขวด
อ๋อแล้วให้เจ้ ไว้ให้เจ้บ้าง
ก็ไหนแม่บอกให้หนูครึ่งขวดแม่บอกให้เทอีกเทอีกเท เทจนหมดเลยใช่ไหม แม่เขาให้เทถึงเท่านี้
ไม่เป็นไรเจ๊มาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เจ๊หมดใหม่
หอมมา
หนูไม่เอาแค่นี้
ฟังมาฟังมา
โอเคโอเค
ฟังมาก่อน
เจ๊บอกเจ๊จะเอาใหม่ เจ๊บอกเจ๊จะเอาใหม่ ราคาเยอะแยะ แม่เจ้าแม่เจ้าจะเอาใหม่ต้องสี่สิบบาทเลยอะ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะไม่เป็นไรหรอก
แม่หยิบออกมา
เอาไม่ให้อาหารปลาก่อนเหรอเจ๊
ให้ก็ไปให้ที่เรือ
อ๋อเอาจะลงกับป้าเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้อะ หนูหยิบไปขวดแม่จ่ายเงินด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวแม่หย่อนให้
แม่ทิ้งตรงไหนอะ
วางไว้นั่นแหละวางไว้ตรงนู้นแหละวางไว้ที่ตะกร้าเลย
นี่ก่อน
คนเดียวหรือว่าไปด้วยกัน
ฮะ ไปด้วยกันไปนั่งด้วยได้ไหม
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
สักสองคนนี่ป้ายังไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่าเลย
ไม่เอาอยู่ในตอนคนเดียวอะ
<coughs>
เพราะมันพาย